Kenji Delivery สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ Hello everyone ในใบงานนี้นะครับ เป็นใบงานที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่อง further study นะครับ further แปลว่าอะไรครับ มาดูตรงนี้ further F U R T H E R further แปลว่าต่อไป และก็แปลว่า ก้าวหน้า ในระดับที่สูงขึ้น สูงขึ้นครับ ต่อมา study study แปลว่า ศึกษา รวมกันแล้วนะครับ further study แปลว่าการศึกษาต่อ ในหน่วยที่หนึ่งนะครับ เป็นใบงานที่ สาม ซึ่งอยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้ further study นะครับ ของพี่ๆม สาม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในเนื้อหาเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องอะไร ในใบงานนี้นะครับ เป็นใบงานที่เกี่ยวกับการ survey หรือว่าการสำรวจ และเรามาดู direction กันเลย direction เขาบอกไว้ว่า Do a survey by asking your friends with the questions given ก็คือให้นักเรียนเนี่ย survey นะครับสำรวจสอบถามเพื่อนๆของตัวคุณเองนะ กับคำถามที่กำหนดให้ทั้งสองคำถามนี้ และก็ระบุชื่อเพื่อนด้วยนะ เด็กๆก็เลย เด็กๆก็ต้องไปถามชื่อเพื่อนในไลน์แล้วกันนะ ในไลน์กลุ่มของตัวเองนะครับ ถามชื่อนามสกุล แต่พี่ก็จะสุ่มชื่อเพื่อนของพี่เองนะครับ น้องๆก็ไปเปลี่ยนชื่อเอาเองแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปสอบถามเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็น guideline นะครับในการตอบ ทีนี้เรามาดูโจทย์เลยว่าโจทย์เขาถามอะไรบ้าง มาดูข้อหนึ่งนะครับ Would you like to further your study? Would you like Would like แปลว่าอะไรครับ Would like แปลว่าอยากจะใช่ไหมอยากจะ You แปลว่าคุณ คุณอยากจะ further study คุณอยากจะศึกษาต่อ ใช่ไหม อืม ต่อมาข้อ สอง ข้อ สอง นะครับ Where would you like to further your study? Where แปลว่า ที่ไหน Where แปลว่าที่ไหน มีคำว่า would like อีกแล้ว would like แปลว่าอยากจะใช่ไหม further study แล้วอยากจะศึกษาต่อที่ไหนล่ะ อืม ทีนี้เรามาดูแนวการตอบคำถามดีกว่านะครับ ก่อนเราจะมาทำ โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการตอบคำถามนะครับ คำถามแรกนะ Would you like to further your study? คุณอยากจะศึกษาต่อไหม ให้ตอบด้วยกันสองแบบก็คือ ถ้าอยากศึกษาต่อให้พูดว่า yes I would แต่ถ้าบอกว่าไม่อยากศึกษาต่อให้บอกว่า no I wouldn't ให้เลือกตอบนะครับ สองแบบนี้นะครับ ต่อมา มาดูคำถามต่อมาเลย Where would you like to further your study? คุณอยากจะศึกษาต่อที่ไหน อืม เราก็พูดว่า I would like to study at ก็คือฉันอยากจะ would like อยากจะ to study study แปลว่าเรียนหรือว่าศึกษา At แปลว่าที่ ที่ไหนครับ อย่างเช่นที่โรงเรียนก็เขียนว่า school ที่มหาวิทยาลัยก็คือ university อยากศึกษาต่อที่บ้านก็ยังได้นะครับ at home แบบนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นแนวการตอบคำถาม ทีนี้เรากลับไปดูใบงานของเราเลยดีกว่าครับ โอเค เรากลับมาที่ใบงานของเราแล้วนะ มาดูที่ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง เราเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินดีกว่า อ่ะ ข้อหนึ่ง เอาเป็นว่าเราจะถามคนนี้ดีกว่านะครับ ชื่อว่าคิมจัง คิมจัง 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 ข้อ A ถามว่า Would you like to further your study? คุณอยากจะศึกษาต่อไหม เราก็บอกว่า คิมจังก็เลยตอบว่า อยากศึกษาต่อก็บอกว่า yes I would จุด full stop ต่อมา แล้วจะศึกษาต่อที่ไหนล่ะ ก็บอกว่า ฉัน I would like to study แปลว่าเรียน at university เรียบร้อย เสร็จแล้วคนที่หนึ่ง น้องๆสามารถตอบคำถามแบบนี้ ตอบแบบนี้เดียวกัน หลายๆข้อก็ได้นะครับ เพราะว่าการตอบคำถามเนี่ย มันก็จะมีเหมือนในตัวอย่างที่เราดูนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูข้อสอง อ่ะ ข้อสอง เลือกสมศรีแล้วกันนะครับ สมศรี นามสกุลเรด สมศรีเรดนะครับ Would you like to further your study? อยากจะศึกษาต่อไหม สมศรี สมศรีบอกว่าไม่ เราก็บอกว่า no I wouldn't No, I wouldn't. Where would you like to further your study? แล้วจะศึกษาต่อที่ไหนล่ะ เขาบอกว่าเขาจะไม่ศึกษาต่อใช่ไหม เขาก็บอกว่า งั้นฉันอยากศึกษาต่ออยู่ที่บ้านเรียนเองแล้วกันนะ I would like to study at home. ต่อมามาดูข้อ สาม ข้อ สาม ชื่อว่า มโนกรีน มโนกรีน เหมือนเดิมคำถามเดิมนะครับ อยากจะศึกษาต่อไหม อยากครับ Yes, I would. แล้วจะศึกษาต่อที่ไหน ก็บอกว่า I would like เหมือนเดิม to study เราเบื่อ university แล้วใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็น school ก็ได้ school ต่อมาเรามาดูข้อ สี่ ข้อ สี่ เอาเป็นว่า ชื่อเด็กหญิงวันดีแล้วกันครับ วันดีพิงค์ อยากจะศึกษาต่อที่ไหน อ๋อ ไม่ใช่นะ ข้อ A ก่อน อยากจะศึกษาต่อไหม อยาก Yes, I would. ศึกษาต่อที่ไหนล่ะ ก็บอกว่า I would like to study at London. โอ้ อยากจะศึกษาต่อที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษเลยนะครับ ต่อมามาดูข้อ ห้า สายชน White สายชน White Would you like to further your study? อยากจะศึกษาต่อไหม อยากสิครับ Yes, I would. แล้วจะศึกษาต่อที่ไหนล่ะ ก็เขียนว่า อยากจะศึกษาต่อมหาวิทยาลัย I would like to study at university. เสร็จเรียบร้อย ห้า ข้อ ง่ายๆนะครับ ทีนี้มาดูการสรุปนะครับ การสรุปเนี่ย พี่ก็จะสรุปด้วยกัน สอง แบบ แบบแรกก็คือ เราอยากไปเรียนเหมือนเพื่อน แบบที่สองคือเราไม่ได้อยากเรียนเหมือนเพื่อนส่วนมากนะครับ ให้นักเรียนเลือกเอาเองนะกันนะ ว่าจะเลือกแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองนะ อ่ะ ถ้าเลือกแบบที่หนึ่งให้เขียนแบบนี้ เมื่อกี้ most of my friends would like to study in ส่วนมากอยากเรียนที่ไหน ที่มหาวิทยาลัยใช่ไหม แล้วก็เขียนว่า in university University แล้วเราก็เขียนว่า and I want to study at university too อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะ เราอยากเรียนเหมือนเพื่อน แต่ถ้าน้องๆ ไม่ได้อยากเรียนเหมือนเพื่อน ให้เขียนแบบนี้ เมื่อกี้เป็น most ใช่ไหม most of my friend would like to study in อ่า in อะไรครับ university university ทีนี้เริ่มมีการขัดแย้ง การขัดแย้งเราก็ใช้คำว่า but ที่แปลว่าแต่ ฉันต้องการเรียนที่ I want to study at ที่ไหนครับ the temple ที่วัดครับ ต้องการที่จะเรียนที่วัด นั่นเอง อืม และนี่ก็คือรูปแบบการตอบคำถามแบบที่หนึ่ง แล้วก็แบบที่สอง ให้นัก ให้เด็กๆเลือกเอาเองแล้วกันเนาะ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ และนี่ก็คือใบงานที่เท่าไหร่ที่สามของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ มาช้าแต่มาชัวร์เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยเนาะ จะได้ทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ แล้ววันนี้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ